สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมครับ ต้องสิงห์บุรีครับ วันนี้มี พระสมเด็จ หล่อรุ่นสองครับ เนื้อทองผสมครับ จะสร้าง ปีสองห้าศูนย์สามครับ เป็นรุ่นสองครับ รองลงมาจากพิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นนะครับ ตรงนี้น้ำทองกระจายครับ สวยคมชัดครับ ดูซุ้มครับ ระยะห่างของขอบพระนะครับ จะมีครับ พยายามจดจำนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ด้านหลังเป็น ยันพุทธซ้อนครับ ขอบด้านข้างอยู่ในเลี่ยมพลาสติกไม่สามารถส่องดูได้ครับ แต่นี่เป็น ของขอบของพลาสติกครับ เป็น แนว ตะเข็บตะเข็บครับ องค์จริงจะไม่มีครับ เดี๋ยวลองส่องกล้องดูครับ นี่ครับ ความคมชัด ขององค์พระครับ นี่มีเม็ดผดครับ เห็นนะครับ ข้างขอบซุ้มครับ ในเนื้อพระนะครับ ฐานบัวตึงๆครับ ผมตะแคงให้ดูครับ เดี๋ยวเห็นเม็ดผด ในฐานบัวครับ พระหล่อถ้า ใครได้เห็นบ่อยๆครับ หรือว่าได้ซื้อได้ขายก็จะมีความ ถนัดครับ ธรรมชาติของพระครับ องค์นี้สวยจริงๆครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นรอยตะไบครับ นี่ครับเห็นเม็ดผดครับ เม็ดผดอยู่ด้านในเนื้อพระครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็น หล่อรุ่นสองครับลองลงมาจากพิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ